วันนี้ก็อยู่กันใน เกมไพ่บูโน่กัน เล่นกันเลย เบาเสียง จ้างเป่าเสียงดังเกินไป แค่นี้ช่วยก็ได้นะ โอ้ my god มา ขอลงสีเขียวสักหน่อย
Green.
ลงเลย
Green. Draw cards.
นี่ คนนี้จะมีหรือไม่ เราจะต้องชนะนะ
Draw cards.
โดนบวก โอ้
Green. Skip. Skip. Uno. Green.
เฮ้ยเราจะแพ้แน่เลย
Draw four.
ไม่นะ เฮ้ย ไม่นะ แพ้
Don't
อุ้ยกดผิด
stop now.
โอเคเราก็เล่นกันแค่นี้แหละนะ แล้วเราก็จะออกกัน นี่ทุกคนใครอยากเห็นเครื่อง นี้มั่งอยากให้ได้เก็บอะไร นี่นะ แถวนี้ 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 อยากให้เล่นเกมอะไรกัน หรือว่า YouTube เฟซ แอป TikTok Free Fire Among Us จะให้เล่นเกมอะไร พิมพ์ใต้ล่างคลิปนี้นะ ไปแล้วนะครับ